เด็กสาวมหาเศรษฐีคนนั้นเธอนั่งรถเข็นมานานหลายปี แต่แล้ววันหนึ่งเด็กขอทานคนหนึ่งกลับพูดว่าผมเปลี่ยนมันได้ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดเผยความลับนี้ไปกับเรา อย่าพลาดชมเรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลลูกสาวมหาเศรษฐีนั่งอยู่บนรถเข็น ร่างกายเธอเล็กบางใบหน้าขาวเนียนเหมือนหยก ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความเศร้าและความหวัง ลมพัดเบาๆผ่านสวนกว้างของคฤหาสน์หลังใหญ่ ต้นไม้สูงใหญ่ใบเขียวขจีโบกสะบัดอย่างช้า หาหะ บรรยากาศรอบตัวเธอเต็มไปด้วยความเงียบงัน เสียงนกร้องไกลๆทำให้ความรู้สึกเงียบสงัดยิ่งขึ้น เธอรู้สึกถึงความเหงาและความโดดเดี่ยวที่ปกคลุมใจ ในขณะที่รถเข็นถูกดันอย่างช้าๆโดยพ่อของเธอ ผู้ชายในชุดสูทสีขาวที่มีแววตากังวลอยู่ลึก หาหะ จู่ๆเด็กชายขอทานคนหนึ่งปรากฏตัว เขาสวมเสื้อผ้าขาดวิ่นและผมยุ่งเหยิง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจที่แปลกประหลาด เขาชี้ไปที่รถเข็นและพูดเสียงดัง ผมเปลี่ยนมันได้ ทุกคนในสวนหยุดชะงัก ลมหายใจของทุกคนหยุดลงเหมือนเวลาหยุดเดิน สายตาของทุกคนมองไปที่เด็กชายคนนั้น ความเงียบทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ เด็กชายก้าวเข้าใกล้รถเข็นด้วยก้าวที่มั่นคง เขาจับมือของเด็กสาวอย่างเบา หาหะ สายตาของเขาแฝงไปด้วยประกายลึกลับบางอย่าง เด็กสาวรู้สึกถึงความอบอุ่นและความแปลกใหม่ในมือเขา แต่ในเวลาเดียวกันใจของเธอก็เต้นแรงด้วยความกลัว พ่อของเธอยืนอยู่ข้าง หาหะ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความสงสัยและความไม่พอใจ เสียงลมหายใจของเด็กสาวเริ่มขาดห้วง ความตึงเครียดในอากาศทำให้ทุกสิ่งเหมือนจะระเบิด เด็กชายขอทานยิ้มบางๆและพูดอีกครั้ง แค่ให้ผมช่วยคุณจะเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ต้นไม้ไหวสะบัดราวกับจะบอกอะไรบางอย่าง เด็กสาวและทุกคนรอบข้างเงียบกริบ ในใจของทุกคนรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรและจะเป็นเช่นไรต่อไปเด็กชายค่อยๆวางมือบนล้อรถเข็น มือของเขาเย็นเฉียบราวกับสัมผัสจากโลกอื่น แสงแดดที่เคยอบอุ่นเริ่มจางหายไปอย่างช้า หาหะ รอบตัวพวกเขาเริ่มมืดมัวเหมือนหมอกหนาทึบ เด็กสาวรู้สึกว่าร่างกายของเธอหนักขึ้นจนแทบจะขยับไม่ได้ ดวงตาของเด็กชายเปล่งประกายสีแดงเรืองรอง เสียงลมหายใจของเขากลายเป็นเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยพลัง จงเปิดใจและปล่อยให้ความกลัวหลุดลอยไป เขากระซิบ คำพูดนั้นเหมือนมีเวทมนต์บางอย่างซ่อนอยู่ เด็กสาวรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลผ่านเส้นเลือดของเธอ บรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เสียงนกร้องถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบที่ไม่ชัดเจน พื้นดินใต้รถเข็นเริ่มสั่นเล็กน้อย ใบไม้ร่วงหล่นอย่างช้าๆเหมือนเวลาถูกหยุดชะงัก พ่อของเด็กสาวก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัว สายตาของเด็กสาวเริ่มพร่ามัว ภาพรอบตัวเธอเริ่มเลือนลาง แต่ในใจกลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังตื่นขึ้น เสียงเด็กชายแผ่วเบากว่าที่เคย สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นความอ่อนแอจะกลายเป็นพลังที่แท้จริง ทันใดนั้นรถเข็นเริ่มเคลื่อนไหวเองอย่างช้า หาหะ ล้อหมุนอย่างราบรื่นโดยไม่มีแรงช่วย เด็กสาวรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วร่างกาย รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเธอเป็นครั้งแรกในเวลานาน แต่ความรู้สึกนั้นกลับถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัวที่ลึกซึ้งขึ้น เพราะความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องร่างกายเท่านั้น แต่บางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นกำลังถูกปลุกขึ้นมาในตัวเธอ เสียงหัวใจที่เต้นแรงสายตาที่มองออกไปไกล และเด็กชายขอทานที่ยังคงยืนนิ่งพร้อมกับความลับที่รอวันเปิดเผยเด็กสาวรู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนมีไฟลุกโชติช่วงอยู่ภายในใจ ร่างกายที่เคยอ่อนแอเริ่มตอบสนองอย่างรวดเร็ว มือเล็กๆของเธอเริ่มขยับได้อย่างคล่องแคล่ว เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหูจนแทบหลุดออกมา พ่อของเธอหยุดพูดหยุดหายใจ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อสายตา เด็กชายขอทานยิ้มอย่างลึกลับ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจบางอย่างที่ลึกซึ้ง ทันใดนั้นสายลมพัดแรงขึ้น เหมือนกำลังเรียกสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในความมืด เงารอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวและเปลี่ยนรูป เหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนจากความลับที่เปิดเผย เด็กสาวรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เหมือนเวลาถูกบิดเบือนและสิ่งที่เคยเป็นจริงกลายเป็นความฝัน ร่างกายเธอเต็มไปด้วยพลังลึกลับ แต่ในใจลึกๆมีเสียงเตือนเบาๆที่บอกว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นไม่ใช่แค่ของขวัญแต่เป็นคำสาปที่กำลังมาเยือน เด็กชายขอทานก้าวถอยออกไป ทิ้งเด็กสาวไว้กับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหยุดได้ และเสียงลมหายใจของทุกคนในสวนเงียบงัน พร้อมกับความรู้สึกว่าชะตากรรมของเด็กสาวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเด็กสาวค่อยๆลืมตาขึ้น แต่ภาพที่เห็นรอบตัวกลับไม่เหมือนเดิม สวนกว้างกลายเป็นเงามืดที่เต็มไปด้วยเงาผิดรูป เสียงนกร้องหายไปเหลือเพียงเสียงกระซิบที่เย็นเยือก ร่างของเธอรู้สึกหนักอึ้งเหมือนถูกพันธนาการไว้ แต่ในใจกลับมีเสียงเรียกบางอย่างที่ดึงดูดเธอไปข้างหน้า พ่อของเธอยืนอยู่ใกล้ หาหะ แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่เข้าใจ เด็กชายขอทานหายตัวไปเหมือนฝัน ทิ้งไว้เพียงคำพูดที่ยังคงก้องอยู่ในหัว ผมเปลี่ยนมันได้ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นกลับเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และเด็กสาวรู้ดีว่าทุกอย่างหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โลกของเธอถูกดึงเข้าไปสู่ความลึกลับที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเธอไม่อาจหลีกหนีชะตากรรมที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้าได้เลยความมืดค่อยๆปกคลุมสวนกว้าง เสียงลมหายใจของเด็กสาวกลายเป็นเสียงที่แผ่วเบา ร่างกายของเธอเริ่มรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนมีพลังบางอย่างไหลเวียนอยู่ภายใน เธอลองขยับมืออีกครั้ง ครั้งนี้แขนและมือของเธอเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แต่ความรู้สึกนั้นกลับไม่ใช่ความสุข เหมือนมีความเจ็บปวดแฝงอยู่ในทุกการเคลื่อนไหว พ่อของเธอก้าวเข้ามาใกล้ด้วยน้ำตาที่ไหลริน ลูกเอ๋ย ลูกเป็นอะไรไป เสียงเขาสั่นเครือแต่ไม่มีคำตอบจากเด็กสาว ในใจลึกๆของเธอมีเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงของเด็กชายขอทานที่พร่ำบอกว่า อย่ากลัว เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ เด็กสาวรู้ว่าสิ่งที่เธอจะเผชิญหน้าในวันข้างหน้า ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูร่างกาย แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะคาดคิดได้ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเด็กสาว แม้จะเจ็บปวดแต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง สายตาของเธอเริ่มฉายแสงวาววับ เหมือนมีประกายไฟที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เสียงลมหายใจที่แผ่วเบาเริ่มกลายเป็นเสียงที่มั่นคง ร่างกายที่เคยอ่อนแอกำลังแข็งแรงขึ้นอย่างช้า หาหะ เด็กสาวลุกขึ้นจากรถเข็น ก้าวแรกเต็มไปด้วยความระมัดระวังและความกล้า พ่อของเธอยืนอ้าปากค้าง น้ำตาแห่งความดีใจไหลลงบนแก้ม เด็กชายขอทานกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ยิ้มอย่างเงียบๆและกล่าวว่า นี่คือสิ่งที่ผมสัญญาไว้ และโลกใบนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเรื่องราวของเด็กสาวและเด็กชายขอทาน เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น แต่ในความมืดลึกของสวนหลังคฤหาสน์ เงาเงียบๆที่ไม่เคยถูกเห็นมาก่อนเริ่มเคลื่อนไหว ลมหายใจเย็นเฉียบไหลผ่านต้นไม้ใหญ่ เสียงกระซิบที่แผ่วเบาเปลี่ยนเป็นเสียงกึกก้อง เด็กสาวรู้สึกถึงความไม่สงบที่แฝงตัวอยู่ พลังที่เพิ่มขึ้นในตัวเธอไม่ได้มาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เหมือนมีสายใยบางอย่างรัดแน่นรอบหัวใจของเธอ และในใจลึกๆมีคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ เด็กชายขอทานที่เธอไม่เห็นอีกแล้ว ยังคงเป็นความลึกลับที่เธอไม่อาจเข้าใจ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ จะทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจของเธออย่างที่สุด โลกที่เธอรู้จักกำลังจะสั่นสะเทือนอีกครั้ง และเด็กสาวผู้ถูกเปลี่ยนแปลงนี้ จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่รออยู่ข้างหน้า อย่างไม่มีวันหันหลังกลับความเงียบในสวนก่อตัวขึ้นเป็นพายุในใจเด็กสาว เสียงกระซิบลึกลับยังคงก้องอยู่ในหูเธอ เหมือนมีสิ่งที่ซ่อนเร้นรอคอยการเปิดเผย เธอค่อยๆก้าวเดินออกจากคฤหาสน์ด้วยความหวาดหวั่น ทุกก้าวที่เธอเดินเหมือนมีสายใย invisible ดึงรั้งไม่ให้หลุดพ้น แต่ในขณะเดียวกันก็มีแรงผลักดันบางอย่างที่บอกให้เธอก้าวต่อไป สายตาของเด็กสาวจับจ้องไปที่เส้นทางที่ไม่รู้จัก เต็มไปด้วยความกลัวความสงสัยและความหวังที่แปลกใหม่ เธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กชายขอทานคนนั้นเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง และชะตากรรมที่รออยู่ข้างหน้าจะเผยให้เห็นความจริงที่ซ่อนลึกที่สุด เด็กสาวจึงก้าวเดินเข้าสู่โลกที่ไม่เคยคาดฝัน ด้วยหัวใจที่เต้นแรงและความกล้าที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแสงแดดยามเย็นค่อยๆลาลับไปกับขอบฟ้า เงายาวของต้นไม้ทอดตัวลงบนพื้นดินเย็นเฉียบ เสียงลมหายใจของเด็กสาวผสานกับเสียงลมพัดผ่าน ทุกสิ่งรอบตัวเธอกลายเป็นภาพที่คมชัดและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ความลึกลับของเด็กชายขอทานยังคงตามหลอกหลอน และความรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจับตามองอยู่จากความมืด เด็กสาวรู้ดีว่าสิ่งที่เธอเผชิญไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย แต่เป็นการเดินทางสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความลับและอันตราย เธอจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังที่ได้รับ เพื่อเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง และคำถามที่แท้จริงก็คือ เธอจะพร้อมหรือไม่สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเสียงฝีเท้าก้องอยู่ในความเงียบงันของสวน เด็กสาวหยุดชะงักเมื่อรู้สึกว่ามีใครกำลังเดินตาม สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้งพัดใบไม้ร่วงว่อนเต็มพื้น เธอหันกลับไปมองแต่ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง ความกลัวเริ่มบีบคั้นหัวใจอย่างหนักหน่วง แต่ความอยากรู้ก็ผลักดันให้เธอก้าวเดินต่อไป แสงไฟจากบ้านหลังใหญ่ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความมืดและเงาที่ทอดยาวไปในความว่างเปล่า ในหัวใจของเด็กสาวเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ว่าเด็กชายขอทานคนนั้นเป็นใครกันแน่ และพลังที่เขามอบให้จะนำพาเธอไปสู่โชคชะตาแบบใด เธอรู้ดีว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาลเสียงฝีเท้าค่อยๆดังขึ้นใกล้เข้ามา ความเย็นของค่ำคืนแทรกซึมเข้าสู่กระดูกสันหลัง เด็กสาวก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง ใจเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เงาร่างหนึ่งปรากฏออกมาจากความมืด เป็นเด็กชายขอทานคนนั้นที่ยิ้มลึกลับเหมือนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกซึ้งและปริศนา เวลาของเธอใกล้จะมาถึงแล้ว เขากระซิบ เด็กสาวรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่รอปลดปล่อย แต่ก็กลัวว่าจะสูญเสียตัวเองในความมืดนั้น คำถามและความหมองประสานกันในหัวใจ และเส้นทางที่เธอเลือกเดินต่อไปจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเธออย่างแท้จริงเด็กสาวมองลึกเข้าไปในสายตาของเด็กชายขอทาน ความรู้สึกผสมปนระหว่างความหวังและความหวาดกลัว เธอไม่อาจปฏิเสธว่าอยากรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้น แม้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเสี่ยง ฉันพร้อมแล้ว เธอพูดเสียงเบาแต่มั่นคง เด็กชายขอทานยิ้มอย่างอบอุ่น มือของเขายื่นออกมาจับมือเธออีกครั้ง พลังลึกลับไหลผ่านจากมือเขาสู่เธอ โลกทั้งใบเริ่มหมุนวนรอบตัวเธอ ภาพและเสียงพร่าเลือนกลายเป็นความมืดมิด แต่ในความมืดนั้นมีแสงสว่างเล็กๆส่องนำทาง และเด็กสาวรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสสัมผัสมาก่อนความมืดค่อยๆจางหายไปทีละน้อย แทนที่ด้วยแสงสว่างอุ่นๆที่เริ่มส่องประกายรอบตัวเด็กสาว ร่างกายของเธอรู้สึกเต็มไปด้วยพลังและความสดชื่น เสียงหัวใจเต้นเป็นจังหวะที่มั่นคงและสงบ เด็กชายขอทานยืนอยู่ข้างเธอ แต่คราวนี้ใบหน้าของเขาดูอ่อนโยนและสงบเสงี่ยม ตอนนี้เธอมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เด็กสาวมองไปที่มือของตัวเอง เห็นแสงเล็กๆส่องประกายจากฝ่ามือ รู้สึกถึงพลังที่แผ่ขยายออกไปอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ในใจลึกๆก็ยังมีเสียงเตือนว่า การเดินทางนี้ยังไม่จบลงง่าย หาหะ และบททดสอบที่แท้จริงกำลังรออยู่ข้างหน้า เธอต้องพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้เด็กสาวก้าวเดินออกจากสวนกว้าง แสงไฟในบ้านหลังใหญ่ค่อยๆหรี่ลงจนมืดมิด เสียงธรรมชาติรอบตัวกลับคืนสู่ความสงบ แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทุกก้าวที่ก้าวไปคือการเดินเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยความลับและอำนาจที่ไม่อาจคาดเดา เสียงกระซิบจากเด็กชายขอทานยังคงก้องอยู่ในหัวใจ จำไว้เสมอว่าพลังที่แท้จริงอยู่ในตัวเธอเอง เด็กสาวรู้ดีว่าเรื่องราวของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายดาย แต่ด้วยความเชื่อมั่นและพลังที่ได้รับ เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ท้องฟ้าค่อยๆมืดครึ้มลง เมฆดำก่อตัวหนาทึบปกคลุมดวงดาว ลมพัดแรงขึ้นอย่างไม่คาดคิด เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องสถานไปทั่วสวน เด็กสาวหยุดเดินหันกลับไปมองคฤหาสน์ เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนสิ่งลึกลับกำลังเรียกหาเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก แต่เธอไม่กลัวอีกต่อไป เพราะตอนนี้เธอมีพลังและความหวังใหม่ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ยอมให้ชะตากำหนดชีวิตเธออีกครั้ง สายลมพัดผ่านใบไม้สัญญาณของการเริ่มต้นครั้งใหม่ เรื่องราวของเด็กสาวผู้ถูกเปลี่ยนแปลง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเสียงฟ้าร้องยังคงก้องกังวานในอากาศ สายฝนเริ่มโปรยปรายลงมาอย่างช้า หาหะ เด็กสาวยืนกลางสวนใบหน้าเปียกชื้นด้วยหยาดน้ำฝน แต่ดวงตาของเธอยังคงเปล่งประกายเจิดจ้า ร่างกายของเธอรู้สึกถึงความแข็งแกร่งใหม่ที่เกิดขึ้น เหมือนพลังจากธรรมชาติหลอมรวมอยู่ในตัว ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวังและความกล้า เธอพร้อมแล้วที่จะเดินทางสู่โลกใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า เสียงลมหายใจของเธอผสานกับเสียงฝนที่ตกลงมา และในใจเธอมีเพียงความมั่นใจเดียว ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะไม่ยอมแพ้และจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองอย่างแน่นอนสายฝนที่ตกลงมาทำให้สวนรอบตัวสดชื่นขึ้น กลิ่นดินเปียกชื้นและใบไม้ชุ่มน้ำเติมเต็มอากาศ เด็กสาวก้าวเดินอย่างมั่นคงผ่านทางเดินที่เปียกแฉะ เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในความเงียบของคืน ในใจเธอมีความหวังและความกล้าที่ไม่เคยมีมาก่อน ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้เธอรู้สึกเป็นอิสระ เธอพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคที่รออยู่ข้างหน้า เพราะตอนนี้เธอรู้ว่าพลังที่แท้จริงอยู่ในตัวเธอเอง และแม้ว่าเส้นทางจะยากลำบากและไม่แน่นอน เด็กสาวก็จะเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง เรื่องราวของเธอเพิ่งเริ่มต้น และโลกทั้งใบกำลังรอคอยให้เธอเปลี่ยนแปลงมันใหม่กลางความมืดมิดของคืนฝนพรำ เด็กสาวหยุดยืนมองฟ้าเบื้องบน แสงสายฟ้าสาดส่องเป็นระยะ หาหะ ราวกับประกายไฟที่ตัดผ่านความมืดมิดในใจเธอ เสียงฝนหยุดตกอย่างกระทันหัน ความเงียบเข้าปกคลุมแทนที่ เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยังคงอยู่ในร่างกาย เหมือนมีเสียงกระซิบเรียกให้ก้าวต่อไป เด็กสาวหลับตาลงอย่างช้า หาหะ รับรู้ถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ภายใน หัวใจเธอเต้นแรงอย่างมั่นคง พร้อมสำหรับการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต และในค่ำคืนนี้ เรื่องราวของเธอจะถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ เป็นตำนานของผู้ที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรม ด้วยความกล้าและพลังจากใจที่แท้จริงเสียงลมหายใจของเด็กสาวผสานกับความเงียบงันของคืน สายลมพัดผ่านใบไม้ทำให้เกิดเสียงสู้เบา หาหะ ดวงตาเธอเปิดกว้างเปล่งประกายเจิดจ้า ราวกับเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าไม่ง่ายดาย แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความกล้า แม้ความลึกลับจะยังคงอยู่รอบตัว เด็กสาวก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และเรื่องราวที่เริ่มต้นในคืนนี้ จะกลายเป็นบทใหม่แห่งชีวิตที่ไม่มีใครลืม เพราะเธอคือผู้หญิงที่ถูกเปลี่ยนแปลง และมีพลังที่จะเขียนชะตากรรมของตัวเองใหม่อย่างแท้จริงเสียงฝนที่เคยโปรยปรายเริ่มจางหายไป แทนที่ด้วยเสียงนกร้องแผ่วเบาในยามรุ่งสาง แสงแรกของวันสาดส่องผ่านกิ่งไม้ อบอุ่นและสดใสดุจความหวังใหม่ที่กำลังเบ่งบาน เด็กสาวก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง ทุกก้าวคือการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง ความลึกลับและความกลัวยังคงอยู่เบื้องหลัง แต่เธอไม่ปล่อยให้มันหยุดยั้งความมุ่งมั่นของเธอ โลกทั้งใบเปิดกว้างรอคอยให้เธอค้นพบ และเด็กสาวรู้ดีว่าเส้นทางนี้จะพาเธอไปสู่ความฝัน ด้วยพลังที่ได้รับและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เธอพร้อมจะสร้างอนาคตใหม่ด้วยมือของตัวเองท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอร่าม แสงแดดอบอุ่นสาดส่องลงมาบนใบหน้าเด็กสาว เธอยิ้มบางๆอย่างอ่อนโยนแต่มั่นคง รู้สึกถึงความสงบที่แทรกซึมเข้าสู่ใจ เสียงนกร้องทักทายวันใหม่ด้วยความสดใส ลมพัดเบาๆพัดผ่านเส้นผมของเธออย่างอ่อนโยน ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนต้อนรับการเปลี่ยนแปลง และเด็กสาวพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวัง กำลังรอให้เธอเข้าไปค้นหาและสร้างมันขึ้นมา ด้วยพลังที่เธอได้รับและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เธอจะเขียนเรื่องราวของตัวเองในโลกใบนี้อย่างภาคภูมิใจแต่ทว่าในเงามืดที่แทรกซึมอยู่ลึกลงไปในจิตใจ ยังมีเสียงกระซิบที่ไม่อาจละเลย คำเตือนที่เตือนให้เธอระวังและพร้อมรับมือ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาโดยง่ายดาย เด็กสาวหยุดเดินมองออกไปไกล หาหะ รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย แต่ด้วยความกล้าที่มีในใจ เธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมแพ้ และแม้จะต้องเผชิญกับความมืดมนอีกครั้ง เธอก็พร้อมจะสู้เพื่อแสงสว่างที่เธอเชื่อมั่น เรื่องราวของเด็กสาวคนนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นบทใหม่อย่างแท้จริงเท่านั้นเองแสงแรกของรุ่งเช้าส่องผ่านหน้าต่างห้องนอน เด็กสาวลืมตาขึ้นด้วยความรู้สึกสดชื่นและเต็มไปด้วยพลัง ทุกสิ่งรอบตัวดูสดใสและเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน เหมือนกับว่าโลกใบนี้ต้อนรับเธอกลับคืนสู่ชีวิตใหม่ เสียงนกร้องเป็นเพลงแห่งความหวัง และสายลมพัดพาความฝันที่เธอเก็บไว้ให้ล่องลอยไปไกล เด็กสาวยิ้มอย่างมั่นใจและก้าวออกไป พร้อมกับหัวใจที่พร้อมจะเผชิญทุกความท้าทาย เรื่องราวของเธอจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ และมีพลังเปลี่ยนแปลงโลกด้วยความรักและความกล้า ชีวิตใหม่ของเด็กสาวเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงแต่แล้วเสียงกระซิบที่แผ่วเบาในใจเธอ กลับดังขึ้นมาอีกครั้งอย่างไม่อาจมองข้าม จำไว้เสมอว่าพลังที่แท้จริงไม่ใช่เพียงร่างกาย แต่คือจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อความมืดมน เด็กสาวหยุดชะงัก เธอมองไปยังเส้นทางข้างหน้า รู้ว่าการเดินทางนี้ยังยาวไกลและเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เธอมั่นใจแล้วว่าจะไม่ถอยกลับ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและแสงแห่งความหวัง เธอก้าวเดินออกไปอย่างมั่นคง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรม และเขียนเรื่องราวของตัวเองด้วยมือของเธอเอง สายลมพัดผ่านใบไม้ราวกับเรียกหาเธอ เสียงหัวใจเต้นเป็นจังหวะที่หนักแน่นและมั่นคง เด็กสาวก้าวเดินอย่างไม่ลังเล แม้จะไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน ความมืดและแสงสว่างสลับกันอยู่ในใจ แต่เธอเชื่อมั่นในพลังที่ได้รับมา และรู้ว่าทุกก้าวที่เดินไป จะเป็นการสร้างอนาคตใหม่ที่สดใสและแข็งแกร่ง เรื่องราวของเด็กสาวยังคงดำเนินต่อไป ในโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความหวัง และเธอคือผู้กำหนดชะตากรรมของตัวเอง ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้และความกล้าที่แท้จริงค่ำคืนเริ่มปกคลุมทั่วผืนฟ้า แสงดาวส่องประกายเล็กๆเป็นแสงนำทาง เด็กสาวหยุดยืนอยู่กลางทุ่งโล่ง รู้สึกถึงความสงบและพลังที่ไหลเวียนในตัว เธอหายใจลึกๆรับเอาความหวังและความกล้าเข้ามาเต็มปอด แม้เส้นทางข้างหน้าจะยังไม่ชัดเจน แต่เธอรู้ดีว่าไม่มีอะไรจะหยุดยั้งเธอได้อีกแล้ว เพราะในใจของเธอมีแสงสว่างที่แข็งแกร่งที่สุด เรื่องราวของเด็กสาว เพิ่งเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง และโลกทั้งใบรอคอยให้เธอไปเปลี่ยนแปลงงานใหม่ ด้วยความกล้าหาญและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้สายลมเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้าอย่างแผ่วเบา เสียงใบไม้สั่นไหวเหมือนกระซิบเรียกให้ก้าวเดินต่อ เด็กสาวหันมองไปยังเส้นขอบฟ้าไกล หาหะ ดวงตาของเธอส่องประกายแห่งความหวังและความมั่นใจ ทุกก้าวที่เธอเดินคือการเดินทางสู่ความฝัน แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงด้วยพลังแห่งชีวิต และความเชื่อมั่นว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ เรื่องราวของเธอยังไม่สิ้นสุด เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ เด็กสาวก้าวเดินอย่างมั่นคง พร้อมกับแสงสว่างในใจที่ไม่มีวันดับลงท้องฟ้ายามเช้าสีส้มทองค่อยๆกระจายแสง เด็กสาวหยุดยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่ไหลเย็น น้ำสะท้อนภาพใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวัง และความฝันที่ยังคงลอยอยู่ในใจ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายดาย แต่ด้วยพลังที่ได้รับและหัวใจที่แข็งแกร่ง เธอพร้อมจะเผชิญทุกอุปสรรค และเขียนเรื่องราวของตัวเองด้วยมือของเธอเอง สายลมพัดผ่านพัดพาความฝันให้ล่องลอย และเด็กสาวก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง เพราะชีวิตใหม่ที่เธอได้รับ คือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อย่างแท้จริงรอยยิ้มของเด็กสาวเผยออกอย่างอบอุ่น แม้โลกภายนอกยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในใจเธอกลับเปล่งประกายด้วยความมั่นใจ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะไม่ยอมแพ้ เสียงน้ำไหลของแม่น้ำเป็นเพลงปลอบประโลมใจ และแสงแดดยามเช้าที่ค่อยๆลอยสูงขึ้น เติมเต็มหัวใจของเธอด้วยพลังและความหวัง เด็กสาวรู้ดีว่าเส้นทางนี้จะยาวไกล แต่ด้วยความกล้าที่แท้จริงในใจ เธอพร้อมจะเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เรื่องราวของเด็กสาวผู้เปลี่ยนแปลงชะตากรรม เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองเสียงนกร้องเจ้ยเจ้าเติมเต็มอากาศยามเช้า เด็กสาวก้าวเดินต่อไปบนทางเดินที่ปกคลุมด้วยแสงแดดอ่อน ใบไม้เขียวสดใสสะท้อนความสดชื่นของชีวิตใหม่ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวังและความฝันที่ไม่สิ้นสุด ลมหายใจของเธอกลายเป็นเสียงเพลงแห่งความกล้า เธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เธอไม่หวั่นไหวเพราะพลังในใจยังคงแข็งแกร่ง และความเชื่อมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงโลกยังไม่เคยดับ เรื่องราวของเด็กสาวคนนี้จะถูกเล่าขานต่อไป เป็นตำนานของความหวังและความกล้าที่ไม่สิ้นสุด และเธอจะก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสและเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อย่างแท้จริงแสงแดดอบอุ่นสาดส่องผ่านยอดไม้ เด็กสาวหยุดยืนมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่ไร้ที่สิ้นสุด ความฝันและความหวังผสานเป็นหนึ่งเดียวในใจเธอ ราวกับโลกทั้งใบกำลังเปิดกว้างต้อนรับเธอ เสียงหัวใจเต้นแรงเป็นจังหวะที่มั่นคงและสงบ เธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ด้วยความกล้าและพลังที่ได้รับมา เด็กสาวพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และในวันนั้นเรื่องราวของเธอจะถูกจารึกไว้ เป็นตำนานของผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรม ด้วยความรักความหวังและความกล้าที่แท้จริง ชีวิตใหม่ของเด็กสาวเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเสียงลมพัดเบาๆผ่านทุ่งหญ้ากว้าง เด็กสาวก้าวเดินอย่างมั่นคงไปข้างหน้า แม้เส้นทางจะยังไม่ชัดเจน แต่หัวใจของเธอกลับเปล่งประกายด้วยความหวัง แสงแดดยามเช้าส่องลงบนใบหน้าของเธอ อบอุ่นและสดใสราวกับการเริ่มต้นใหม่ ทุกย่างก้าวคือการสร้างอนาคต ที่เต็มไปด้วยพลังและความกล้า เรื่องราวของเด็กสาวยังคงดำเนินต่อไป และโลกใบนี้กำลังรอคอยให้เธอเปลี่ยนแปลงมัน ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ และความฝันที่ไม่เคยดับสิ้นเสียงนกร้องเรียกความสดใสในเช้าวันใหม่ เด็กสาวหยุดมองไปยังท้องฟ้ากว้างใหญ่ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยประกายแห่งความฝัน และความมั่นใจที่จะเผชิญหน้ากับโลกนี้ แม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายดาย แต่เธอรู้ดีว่าพลังในใจจะเป็นแสงสว่าง นำทางเธอผ่านความมืดและอุปสรรคต่าง หาหะ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่เธอเลือกเอง เรื่องราวของเด็กสาวเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และโลกทั้งใบกำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลง ที่เธอจะสร้างด้วยมือของตัวเอง ด้วยความกล้าและความหวังที่ไม่สิ้นสุดและเมื่อเวลาผ่านไป เด็กสาวเติบโตขึ้นด้วยพลังและความกล้าที่ได้รับ เธอไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แต่ยังเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้นด้วยความรักและความหวัง เรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้คนมากมายที่เคยรู้สึกอ่อนแอและท้อแท้ พลังแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้และเชื่อมั่นในตัวเอง ในที่สุดเด็กสาวได้ค้นพบเส้นทางของชีวิต ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความสงบสุข พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและความฝันที่ไม่มีวันดับลง และนี่คือจุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เธอเลือกเองด้วยมือของเธอเอง ด้วยความหวังและความกล้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด